โอ้โห โอ้ยภูมิปัญญาเรา
อืม
อากาศร้อนขนาดนี้ลูกยิ่งใส่ขนาดนี้เลย
อ้วนไงปิดบังความอ้วน
อ๋อ
โอ้ย
มิดไหม
ใช่
ฮะ ไม่มิดเนี่ยตอนนี้ เขามาถึงกันหรือยังครับ ไม่มีใครถึง
ไม่รู้พี่เพิ่งมาเห็น
ยังไม่เห็นใครเลย
เฮ้ยคนแรกเหรอเนี่ยอุ้ย
เป็นคนตรงเวลา
โอ้
โอ้ย
ย
แล้วไม่มีใครมาเหรอ
ไม่รู้
ยังไม่เห็นนะ
ยังไม่เห็นอะ
ไม่น้องเขียวน่ารักอ่ะ
พี่บูมมาให้
ตั้งชื่อยัง
น้อง import มาจากออสเหรอ
import มาแต่กลัวมีคิวมากเลยตอนเนี้ย
น้องขาโป่งนะน้องอะ
กลัวไม่คิดวันเดียวไม่ทีคิวหรอก
ป่วย
ทำไมอะ
เป็นไรอ่ะ
เจ็บคอ
เป็น เป็นเพราะว่า
ตอนอ้าปาก
นอน
นอนน้อย
ป่วย นอน นี่ไปประชุมมาก่อนครับเรื่องเพลง
อืม
แล้วก็ยิงมันนี่
เล่นเกมด้วยเปล่า
นิดหน่อย
อืมกี่ชั่วโมง
เล่นอะไร
ไปบ่นอีกคนหนึ่งนะ
เขาชวนเหรอเขา
ทำไมอะ
โอ้โห
ชวนเล่นเหรอ
ยิงกันทั้งวันทั้งคืน
ใครชเออใครชวนใครมากกว่าอะใครชวนใคร
พี่แก้วสวัสดีครับ
เอาความจริง
ผม
ไม่หลังๆนี่คือติด
<laughs> เออ
หลังๆคือพี่แกเขาติดไอ้นี่ ท่องยุทธจักร
อ๋อ
อ๋อเหรออยากดูอยากดูนาฬกะ
ชอบ ยิงได้ตาเดียวบอกไปเราไปท่องยุทธจักร
ไปต่อ
ฟันดาบเหรอ
แต่แม่ดูไม่เป็นไง
เป็น
ดูได
จริงเหร้อ
เป็นเร็วคืนนี้เลย
เดี๋ยวไว้ เฮ้ย ทำเพลงก่อนช่วงนี้แบบใกล้จะถึง
อ๋อ
process
ถึงเวลาได้ลาละอ่ะ
ปังแน่นอน
รอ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 
รอรอรอเลย
สนุกแน่นอน อยาก spoil นะคันปากแต่ว่าไม่ได้
อืมนิดนึงอ่ะนิดนึง
ทำนองทำนอง
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้ย
ดึกดึก
ไม่ได้
จะออกแล้วจะออกแล้วอีกนิดเดียวจะออกแล้ว
ทำเออ
ไม่ได้จะ เอาทำนองมา spoil แต่ว่าแบบแผนที่ทำอยู่อะ
อืม
คือมันปลุกมานานมากแล้วอะ
เป็นแนวไหนอะครับ
แนวนอนครับ
น่ะ
สบายเลยอะนอนอ่ะ
แม่นอนฟังเลยใช่ป่ะ
นอนเอาสบายเลย
เราต้องนอนหลับสบายเลย
เออ ฟังก็หลับเลย
แต่ดีครับ
ครับรอแม่รอแม่รอ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวรีบจัดการให้
ได้ครับขอบคุณครับ
โอเค
ไม่มีเวลาเล่นเกมอย่างเดียว
อืม ก็นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
แล้วก็ทิ้งเขาไม่ได้ซะด้วยไง
มันใช่ไหมล่ะ แหม
แหมที่เขาไม่ได้
ไม่ต้อง train ไงเรา
อ๋อนาฬิกาเหรออ๋อเราแบกเขาเหรอ
ใช่ต้อง train แบกอยู่แล้ว
เออ
โอ้ย
หลังจะหักอยู่แล้ว
โอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนซีรีส์ให้เขาแบก
ไม่แต่พี่แม็กอะก็คือเล่นนาฬกะผมมากกว่าจะเล่นเป็นก็คือ3-4 วันแบบเป็นอาทิตย์เลยอะแต่แกเล่นวันเดียวก็คือ
อืม
เขาเรียนรู้ไวอย่างงี้
ทักษะ
ไม่มีครูดีต้องบอก
โอ
อ๋อครูดี้
ย
ไม่ได้ที่นักเรียนเรียนเก่งใช่ไหมครูดี
นักเรียนก็ดีตั้งใจไง
อ่านักเรียนก็ดี
ใช่ไม่ใช่ เป็นเด็กหน้าห้อง นี่คือยังไม่มีใครมาจริง
ยัง
ยัง
ไม่มีเลยเพราะว่ามาตั้งแต่บ่าย อ่ะมีคนหนึ่ง
อ๋อมีพายมา
อ๋อมีน้องพายมา
หรือวันนี้มีแค่บาสกับพายแล้วก็พี่แม็ก
พี่แม็กยังไม่มา
พี่แม็กผม
พี่แม็กยังไม่เห็นนะ
น้องพายน้องพาย ลงมาป่ะเข้าไปแล้วเหรอ
ไปละ
ต้องซื้อกระเป๋าให้น้อง
กาแฟยังอ่ะ เอากาแฟอีกไหม
เดี๋ยวนี้มีชุดเนาะที่เขา
ใช่
เขามีชุดให้น้อง
มีชุดด้วยนะ
แล้วก็เป็นกระเป๋า
นะ
บาสมีชุดมีกระเป๋ามี
อ่ะกระเป๋าใสๆอ่ะ
โปก็น่ารักดีนะ
กล่อง
เอาเปล่ากระเป๋า
อะไรนะ
โปโปก็น่ารัก
โปโปงก็น่ารักดี
โอ้น่ารักโอ้
โอ้โห
ต้องใส่
สีนี้น่ารักเหมือนกันนะ
น่ารักทุกสีแหละตอนเนี้ย
ได้กี่สีแล้วเนี่ยได้กี่แล้ว
ได้กี่ประมาณ 10 นาทีเนาะ
สอง
เรียกสีน้ำตาลครับ
ต่อ
อืม
สีครีมสีครีม
สีกาแฟ
สีนั้น
กาแฟ
เดี๋ยวได้อีกเยอะ
มาอีกเหรอ
เดี๋ยวมาอีกเยอะ
มันเพื่อนมันมาเรื่อยๆเลยนะ
คอใหม่น่ารัก
ราคา
ตั้งชื่อ
มากเลยนะ
ถูกนะ
เลยนะ
คอใหม่น่ารักมากๆเลยอ่ะ
ขึ้นยิ่งกว่าทองอีก ตอนนี้
ราคาขึ้นเหรอ
ใช่ขึ้น
ขึ้นแบบขึ้นแบบเวอร์
ลิซ่าถือไง
อ๋อ
บาสถือก็ขึ้น
อืม
ขึ้นไปไหนอะ ขึ้นไปทางไหน
ขึ้นชั้นสอง
ไม่ร้อนเหรอครับมายืน
ร้อนสิ
ร้อนสิอดทนไงแม่อดทน
ไปดูเหงื่อแม่สิ
บางทีเราก็ไม่ต้องอดทนขนาดนั้น
อ
ไม่
เนาะใช่
ไม่ได้
ืม
ไหม
หรอกคาเฟ่เขาปิดไง
คาเฟ่ปิด
เขาปิดแล้ว
คาเฟ่เขาปิดนั่งไม่ได้เออ
ใช่
แต่จริงๆมีน้ำแถวนี้ก็ ลงไปแช่ได้
เดี๋ยวนี้
ไม่
ขับรถมาไม่เห็นเหรอน้ำเต็มถังเนี่ย
เดี๋ยวแม่ก็ไปเล่นน้ำสงกรานต์นี่แหละที่รูทอ่ะ
ไปเล่นสงกรานต์กับแม่ไหม
อันนี้คือเขาเล่นวันนี้เลยเหรอครับ
ใช่
เออค่ะ
ใช่
สองทุ่ม
เล่นด้วยกันเปล่า
อ๋อก็คือ
เล่นด้วยกันไหมอะตอนเย็นอะมา
เล่นปะ
ไม่ชอบเปียก
เล่นปะ
ไม่ชอบเปียก
อุ้ยนิดหน่อยพอเป็นพิธี
อุ้ย
ไม่เอา
แหม
แหม
ไม่ชอบเปียก
หน้าแบบไม่เอาไม่เอาแต่ดูแบบ
ไม่ชอบเล่นสงกรานต์
อื
อื
ม
ม
เคยเล่นแล้ว
เออ
อ๋อคนเชียงใหม่อะเด้อคนเชียงใหม่เด้อ
ก็เล่นกับแม่แม่ไง
แต่สงกรานต์ที่เชียงใหม่มันคนละแบบกับที่นี่
มันไม่เปียกเหรอ
มันเปียกกว่าเดิม
อ๋อ
มันไม่เคยแห้งต้องบอกงั้น
โอ้โหสงกรานต์เชียงใหม่ก็เป็นแบบเน้นแบบสาดน้ำอะไรเงี้ย
สงกรานต์เชียงใหม่ไม่เคยแห้ง
อ่า
ครับแต่ที่นี่ก็จะมี
ปะแป้ง
เอ อ
ผมไม่ชอบ
ผมไม่ชอบให้ใครจับแก้ม
ผมไม่ใช่ใครจับแก้ว
เฮ้ย แหมแม่ว่าจะพกดินสอพองมาแปะแล้วนะ
เออ
อุ้ย ไม่ทำงั้นหรอก กำลังพูดถึงสาดน้ำอยู่เลย
สระน้
เออ แต่แม่
ลงเรียงน้ำหนักลงเยอะยัง
ลงแล
ลง้สิ
ว
ลง
เราอะลงหรือยัง
ลง กี่ขีด
ลงมาแล้ว
เท่าไหร่
กี่ขีดโอ้
3 โลเอง
3โลเอาลงลง
ยโอเคก็โอเค
ไม่แต่เดินวันละชั่วโมงไง
อืม
อย่าง
ลงแล้ว
แต่เมื่อวานไม่ได้เดินรู้สึกป่วยป่วยเกิน
ค่อยๆลง อ๋อ
แต่วันก่อนที่เริ่มป่วยก็คือเดินแล้ว
หลุดทานปะล่ะ
ก็เย็นเดิน ฮะ
เรื่องการทานหลุดถูกไหม
โอ้โห ถ้าตั้งแต่ทำมาหลุด2 ครั้งเพราะไปกินข้าวกับมาม่า
อ๋อโอเค
แล้วก็เมื่อวาน พอมันป่วยปุ๊บก็ต้องหาอะไรแบบ
งดน้ำหวานงดน้ำหวาน
ำก็ชีเดย์ไป
อร่อยอร่อยกินหน่อย
เติมต้องเติมพลังใช่ไหม
เติมความหวานให้กับร่าง
ก็ขึ้นกลับเป็น 3 โลแบบเดิม
วันเดียวมันขึ้นถ้ามันขึ้นขนาดนั้นผมก็ เสียใจอยู่
อืมเตรียมใจ
แต่เดินแบบวันละชั่วโมงจนชินแล้วตอนนี้แต่ตอนนี้ป่วย
ดีแล้วครับดีแล้ว
นั่นหรอแต่ว่าช่วงนี้ทำเพลงด้วยนอนดึกด้วยไงมันก็ไม่ค่อยลงมากไง
ต้องพักผ่อนเยอะๆไง
พี่บูมอ่ะ
หลายอย่างหลายอย่าง
พี่บูมไปไหนแล้ว
พี่บูมไป จอดรถ
เริ่มถ่ายเมื่อไหร่ลูก ซีรีส์บอกได้ยังยัง
ยัง
ต้องถามเขา
โอเค
ผมมีหน้าที่ไปยืนแล้วก็
โอเค
จะยืนเฉย
ไปยืนเฉยๆจัดไฟอะไรอย่างเงี้ย
ไปยืนเฉยๆฮะไปยืนไปจัดไฟ
จัดไฟ เดี๋ยวจะไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
ผมร้อนละ
เดี๋ยว
ร้อนร้อนร้อน
เดี๋ยวไม่ตรงเวลา
ครับครับ
ฮะ
รักษาเวลาหน่อย
เก๋
ไปกันไป
กาแฟหรือเปล่ากาแฟ
ครับ
ฮะ
ไหมเอากาแฟไหม
กินมาแล้วครับ
หรือไม่ต้องละเอากินมาแล้วโอเค
เอาอะไรร้อนๆไหมอ่ะ เจ็บคอป่ะเอาอะไรร้อนๆไหมน้ำอุ่นนะ
ไม่เอาเดี๋ยวมันลวก
ชามะนาวชาเปรี้ยวๆไม่ต้อง
ไม่เป็นไร เดี๋ยวกินน้ำเปล่า
อ่าได้น้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง
อ่าโอเค
อ๋อ ไปละ
โอเคครับ
นี่กลับพร้อมพี่บูมด้วยใช่ไหม
ฮะ
กลับพร้อมพี่บูมด้วยใช่ไหมโอเค
โอเคครับ
ได้
ครับ
เจอกันตอนออก
เจอกันตอนเลิก
ยังกลมอยู่เลยเนาะ
ไม่โกม
ไม่โกง
ไปเท้าเขียว
เห็นไหมทุกคนพูดพร้อมเพรียงกันไม่โกง
เราอะชอบใส่เสื้อตัวใหญ่ๆอะเอาใส่ให้เข้าลูกสิ
อะไรนะครับเลิกกี่โมง
จะลง
ประมาณ 5
หมายกำหนดการ5 โมงแต่เลทนะเปล่าลง
รอจังหวะเราจะลงมา
ว่าแล้วแต่ว่า
ก็5 โมงกว่า 6 โมง
กว่า โอเค
ตามนั้น
ครับ
ได้ครับ
นะครับโอเคครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบาย
อืม
เจอสิเจอสิ
บาย
ไปเถอะ
มุมนี้มันดูอะไรอ่ะ
ไม่ดูเลยก็ยิ้มไง
ดูเหนียงไง ดูเหนียงไง
ได้เลย พี่ดาวสวัสดีครับ บาย
บ๊ายบายตั้งใจเรียนนะลูก